แล้วก็ท่านใดที่เพาะผักหน้าฝนนะครับ ก็เกรงว่า ผักจะกระเด็นนะครับโดนน้ำฝนเนี่ยจะช้ำเนี่ยนะครับ ก็มีหลังคาพลาสติกใส่นะครับ ก็สามารถที่จะรับแสงได้ กันฝนได้ นะครับ แล้วทดสอบนะ ฮะก็กันฝน นะครับนะฮะก็จะไหลไปทางโน้นนะฮะ นะฮะน้ำก็จะไม่โดนผักที่ท่านปลูกไว้นะครับก็จะไหลลงมาอย่างนี้นะครับนี่ฮะ ครับนะฮะก็จะไหลลง นะครับ เมล็ดผักท่านก็จะเติบโต นะครับโอเคนะฮะ สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวการประกอบนะครับชั้นปลูกผักอเนกประสงค์นะครับ ก็ นะฮะมัน สามารถที่จะใช้เป็น ชั้นวางกระถางต้นไม้ก็ได้นะครับ หรือเป็นปลูกผักระบบน้ำวน ไฮโดรโปนิกก็ได้นะครับมาดูกันนะครับ ก็ท่านได้รับไปจะเป็นชิ้นส่วนแบบนี้นะครับ ก็จะมีส่วนขานะครับที่เรา แยกให้นะครับท่านก็เสียบไปก่อนนี่คือขามันนะครับ ขามันนะครับท่านใส่สามารถเลือกระดับได้นะครับ เลือกระดับได้ตามใจชอบเลย แต่ว่าที่เราทำไว้เนี่ยก็คือเป็นระดับที่ นะครับ เป็นระดับที่ มาตรฐานแล้วนะครับ มาตรฐานแล้วนะครับนี่ฮะใส่ลงไปนะครับ ให้ครบ4ด้านนะครับ ให้ครบ4ด้าน พอได้ชั้นแรกแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มต่อ ชั้นที่2กันนะครับ เริ่มต่อชั้นที่2กันนะครับ ก็ใส่ไปให้ครบ 4ขานะครับ ครบ4ขาแล้วนะครับ ก็นำชั้นที่2มาใส่นะครับ นำชั้นที่2มาใส่ จากนั้นก็นำตะแกรงมาวางนะครับ เพื่อจัดมุม แล้วเดี๋ยวเราก็จะต่อชั้น3นะครับ ชั้น3ขึ้นต่อไปนะครับ ก็ต่อขึ้นไปเรื่อยๆ ท่านจะเอากี่ชั้นก็เรื่องของท่านนะฮะ1 2 3 4 5 6 7แล้วแต่ท่านเลย นะครับโอเค แล้วก็วางชั้นลงไป เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะชั้นวางอเนกประสงค์ของเรา ท่านจะมาเอาต้นไม้มาปลูกวางกระถาง วางกระถางเหลี่ยมวางกระถางกลมอะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ นี่นะฮะความอเนกประสงค์เขาก็นี่กระถาง8นิ้วนะครับก็เนี่ยวางสบาย นี่ก็ชั้นเพาะต้นอ่อน ข้างล่างกล่องโฟมนะครับไม่ต้องห่วงครับแข็งแรงนะครับน้ำหนักได้ชั้นหนึ่งก็25กิโลได้สบาย นี่จะทำเป็นระบบน้ำวนไฮโดรโปนิก นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่ ล็อกกระถาง ใช้ล็อกกระถาง นะครับ แบบนี้สำหรับปลูกข้างกำแพง นะครับสำหรับปลูกข้างกำแพงก็นี่นะครับ วางไปเรื่อยเลย นะครับ ส่วน ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับกระถางแขวนแนวตั้งใช้สำหรับแต่งบ้านแต่งสวน นะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ